สวัสดีค่ะ ทุกคนคะพบกับพี่โบและน้องแอนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะก็จะพาไปทัวร์การผลิตเครื่องตัดอ้อยและก็เครื่องสางใบอ้อยของช้างแทรกเตอร์นะคะ รวมไปถึงอุปกรณ์อื่นๆของช้างแทรกเตอร์กันด้วยค่ะ
ว่าแล้วนะคะ อย่ารอช้าเราไปกันเล
ไปกันเลยค่ะ
ย ด้านนี้นะคะก็จะเป็นด้านที่ช่างนะคะ ประกอบโครงนะคะ F16M อยู่นะคะ นี่เลย ทางนี้แล้วก็จะมีฝั่งด้านนี้อีกนะคะ ทางนี้เขาจะประกอบพวกโครงสายพานแล้วก็พวกแผ่นนะคะ อีกทีนึง
นี่นะคะก็จะเป็นทีมตัดเหล็กที่คอยเอาไปส่งให้กับทีมประกอบค่ะ
จะไปดูเขาประกอบชิ้นส่วนของเครื่องจักรนะคะ เครื่องตัดอ้อยของเรานะคะ จะต้องใส่อะไรให้ครบทุกชิ้นค่ะ แล้วก็จะส่งพ่นสีอีกทีนึงค่ะไปดูกันค่ะ ทีมที่ใส่อะไรเข้าไปกับเครื่องทั้งหมดเลย ใส่ทุกชิ้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายพานหัวเกียร์เพลาปั่นนะคะ ก็จะใช้ทีมนี้เป็นคนประกอบทั้งหมดเลยค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทดลองปั่นแล้วก็นำไปพ่นสีค่ะ
ด้านนี้ก็จะเป็นทีมเครื่องสางใบอ้อยของช้างแทรกเตอร์ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เตรียมเพื่อที่ว่าจะประกอบอะไหล่แล้ว ด้านนี้นะคะก็จะเป็นชิ้นส่วนของเครื่องสางใบอ้อยของช้างแทรกเตอร์นั่นเองค่ะอะไหล่ของช้างแทรกเตอร์นะคะ ได้มาตรฐานทุกชิ้นเลยค่ะ เป็นของใหม่ทุกอย่างเลยค่ะ รับประกันได้เลยค่ะ ลูกค้าซื้อเครื่องกับช้างแทรกเตอร์ไปลูกค้าสามารถใช้เครื่องกับช้างแทรกเตอร์ได้ยาวๆกันเลยทีเดียวค่ะ
ถ้าหากท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากสั่งจองล่วงหน้า หรือว่าอยากรับเลยก็สามารถติดต่อน้องโบกับน้องแอนได้นะคะ เราจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้ด้านล่างนี้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ